นี่ครับเจอแล้วครับเห็ดดอกแรกของปี ซีซั่นแรกของปีนะครับเจอแล้วนี่ เนี่ย สวยงามมากๆราชินีของป่า นี่แหละราชินีของป่า คือเห็ดละโงก แล้วนะครับนี่ เห็ดละโงกของปีนี้นะเจอแล้วนะนี่ เห็ดละโงกเหลือง โอ้ยสวยงามมากนี่ เย้ ซีซั่นแรก ได้แล้วเจอแล้วเห็ดละโงก มีวะ ไป สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ เจอกันในซีซั่นแรกของการหาเห็ด ในรอบปี มาดูว่าเราจะทำภารกิจสำเร็จไหมครับวันนี้ นี่อันนี้คือต้นผักหวาน ต้นผักหวานป่าแท้ๆเลย เกิดเองธรรมชาติ นี่ครับ ต้นผักหวานป่า ดูเง่ามัน นี่แหละที่เราเอาไปปลูกตามบ้านก็คืออันนี้แหละ ผักหวานป่า เดี๋ยวเราจะลงไป ไปหาแหล่งใหม่นะครับที่นี่มันไม่เกิดนะครับ มันไม่มีเห็ดเกิดเราต้องย้าย ไปที่อื่น เราจะข้ามไปฝั่งนู้น และนี่ก็คือภูเขา ที่อยู่ใกล้บ้านเราที่สุด เป็นแหล่งอาหาร แล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำลำ ต้นน้ำ ลำธาร เพื่อให้ ความชุ่มชื้นแก่ ทุ่งนา แล้วก็หมู่บ้านแห่งนี้นะ ท่ามกลาง ป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ก็คือป่า ธรรมชาติที่นี่แหละ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงถ้ำเขียดนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งของถ้ำเขียดนะ จริงๆถ้ำเขียดมันอยู่ฝั่งนู้นนะ แต่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันแหละ บางส่วน โอ้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง กำลังบานพอดีเลย แสดงว่าฝนตกเยอะพอสมควรนะ ถึงมีน้ำขนาดนี้ ปกติน้ำมันจะไม่เยอะ เพราะมันเป็นต้นฤดูฝน เห็ดผึ้งแย้ ดอกใหญ่มากเลย เดี๋ยวลองหาเพื่อนมันก่อนนะ
ดอกเดียว
จุดพลุ จุดพลุนะครับต้อนรับดอกนี้สวยงามมากอ้าว เจ้า my god oh my god นี่คืองามแต่ โอ้ย สุดยอดเลย นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ ซีซั่นแรกก็โชคดีเลย <laughs> ซีซั่นแรกของปีนี้ เห็ดละโงก ดอกที่สองนะครับของซีซั่นนี้นะ ดอกที่สอง <laughs> โอ้โหพระเจ้า พระเจ้าประทานมาให้เรา โอ้โอ้เหยียบหรือเปล่า กลัวว่าจะโดนเหยียบ
ไม่ได้เอาไปจองหอ
ดอกที่สอง เออ
ไปหาไปจองอืม
เอาใบตอง ไปหาใบตองมาห้องไง อันนี้ก็คือดอกที่สามนะครับ อุ้ย
นะคะ
บงกือกินแล้ว
เออ
บงกือเจาะ
ที่จริงมันสิเอ็ดเพิ่นแต่ว่ามันบางทีเอ็ดมันได้งอกลง
โอ้ย เสียดาย
เอาเลยตีนนะเอาไปเลย
สวยมาก
จะไปหาใบตองโอ้จริงๆกำลังกินให้มันกินซะเลย
นะ
เออ
ปล่อยมันเถอะมันหิว
หามันกินซะ
มันกินซะ
แบ่งกันคนละครึ่ง
<laughs> โครงการคนละครึ่ง
เอาตีนเราเอาเรื่องเรื่องเรื่อง
โอ้ นี่ครับ
เรื่อง
ตอนที่มันยังไม่บานนะ มันจะเป็นแบบนี้แหละ นี่คือไข่ของมัน ไข่เห็ด
เรื่องเรื่องของของที่ที่เราให้เราจะต้องนั่งแล้วก็ไปหาที่ที่
ไข่เห็ดละโงก อุ้ยนี่ ข้างล่างก็มีอีก อุ้ย
เอาให้มีดนะนี่นะฮะ
ไม่ไม่ มันอยู่บน
บอกถ้าต้องใช้มีดด้วยเอามาดิ
อืม
จะถ่ายไหม
และนี่ครับ สีขาวๆนี่ เด่นชัดเลยนี่ นี่คือไข่เห็ด ไข่เห็ด อืม อืม ไข่เห็ดหลังโง่ไข่อีกแล้วครับ ไข่เห็ดละโงก นี่
เราเคยได้เห็ดเป็นตา
อ่า
พยายามไปไวๆอย่าเดินช้า เดี๋ยว
ดูต้นไม้ลมนะ คาดว่าลมอาจจะแรง ต้นนี้ต้นนี้อาจจะไม่ได้ล้มเอง อาจจะเป็นต้นนี้ ต้นนี้ที่ล้มทับ มันก็เลยล้ม ล้มล้มคู่ เห็นไหม นี่ นี่มันอาจจะเป็นก้อนหิน แต่ว่ามันโตขึ้นมาได้ นี่เห็นไหม ก้อนหินข้างล่าง มันก็เลยลงดินไม่ได้ รากมันก็อยู่ผิว ด้านบน พอลมแรงปุ๊บก็หักเลย เออ ใครมาวาดอะไรไว้ไหม สวยๆ ดูดิ ก้อนหินขนาดใหญ่ บนป่า บนเขา ร่องรอยการวาด จากธรรมชาติ นี่นะครับ ตอนนั้นที่เรามาแล้วเรามาล้มอยู่ตรงนี้แหละ ตอนนั้นหน้าฝน หน้าฝนเต็มๆเลยแหละ นี่พื้นแบบนี้แหละ ขี้ไคลน้ำ เราเหยียบขี้ไคลน้ำนะ อันนี้เป็น ฝน ฝนต้นฤดูนะ อันนี้วันที่แปด แปดพฤษภาคม รู้สึกว่าปีนี้จะมีฝนต้นฤดู มาแต่ มาเร็วกว่าทุกปีนะ ปกตินี่ มันจะมาช้านะ เนี่ยทำให้มันอุดมสมบูรณ์ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเห็ด หรือว่าอื่นๆนะ ที่เป็นธรรมชาติที่มัน เป็นอาหารธรรมชาติของชาวบ้าน ตรงนี้แหละ โอ้ย สวยมาก ถ้ามีน้ำเยอะๆมันคงจะสวยกว่านี้นะ แต่ตอนนี้เรามาตอนที่มัน ฝนตกเมื่อคืน อันนี้มันก็ น่าจะบ่ายแล้วมั้ง ช่วงบ่ายแล้วล่ะ น้ำก็จะเริ่มหมดแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปหาเห็ดต่อนะ ว่าจะได้เท่าไหร่นะวันนี้ ภารกิจของเรา ไป แค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะ หนึ่งมื้อนะสำหรับ การไปหาเห็ดครั้งแรกนะครับใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับเริ่มเกิดแล้วนะ อันนี้วันที่แปดนะครับแปดพฤษภาคมสองห้าหกห้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย